อาบน้ำยังไม่ครบเลยยังอีกสองตัวยังไม่ได้อาบ ฝนไล่ซะก่อนเมื่อกี้ ไหนสองตัวไหนยังไม่ได้อาบหน่อย ไหนตัวไหนยังไม่ได้อาบน้ำลูกน้องอาบเสร็จหมดแล้วยังพี่อีกสองตัว ฮะยังอาบน้ำไม่เสร็จ ห่วงเล่นจังนั่นน่ะตัวนี้ไม่ได้อาบแน่เลยเนี่ยมันมีตัวนั้นขึ้นอยู่เพราะตัวอื่นเก็บหมดแล้ว โอ้ตัวดำๆอ่ะ เดี๋ยวหนุ่ยอาบแล้วไม่ใช่เหรอ ฮะ นี่ตัวน้องนี่อาบแล้ว อีกสองตัวไม่ได้อาบหน้าเหมือนกันอะ ตัวนี้น่าจะยังไม่อาบ เพราะเห็นมีตัวดำๆติดอยู่ คันใช่ไหมหนุ่ยมันกัดใช่ไหม แดดออกอีกอาบน้ำอีกไหมอาบน้ำรอบใหม่เดี๋ยวอาบน้ำนะ น่ะ มันคล้ายๆหมัดอะแต่มันไม่ใช่หมัดอะมันตัวดำๆอะ สนุกเลย ดินแห้ง ตัวเล็กอาบแล้ว อาบน้ำแล้วเนี่ยตัวนี้อาบแล้วตัวนี้แสดงว่าตัวนี้ยังถ้าเห็นตัวดำๆติดอยู่ เล่นกัน ไวซน ไวซน ยังไม่ได้อาบตัวนี้ยังไม่ได้อาบดูขนก็รู้แล้ว ทำอะไรกันนะหนุ่ย เดี๋ยวหัวติดในถังนะ อาบไม่ทันเสร็จฝนไล่เมื่อกี้ไล่แล้วก็หายไปนู่นยังมืดฝนอยู่เลย แดดออกฝนตกแดดออก